สวัสดีครับ พบกับ channel พระเครื่องสายใต้นะครับ วันนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการดูเหรียญนะครับ เหรียญวันนี้นะครับที่จะนำมาให้ดูนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อคล้ายนะครับ เหรียญนี้ครับสร้างในปี 2508 นะครับ ที่วัดหน้าพระธาตุนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นเดียวกับเหรียญทวดคล้ายนะครับ แต่เหรียญพัดคล้ายจะได้รับความนิยม น้อยกว่าใช้ได้นะครับ แต่ของปลอมก็มีจำนวนเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ การซื้อการขายต้องระวังนะครับ เหรียญนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ หยิบเหรียญขึ้นมานะครับ ผิวเหรียญนะครับ ผิวเหรียญนะครับจะต้องตึงนะครับ ตึงไม่บวมนะครับ ผิวเหรียญจะต้องตึงไม่บวมนะครับ สังเกตดูนะครับ ตัวหนังสือนะครับ จะคมชัดตั้งเป็นแท่งเลยนะครับ ตัวหนังสือจะคมชัดตั้งเป็นแท่งนะครับ ขอบนะครับ ตั้งเป็นแท่งเป็นสันนะครับ ไม่ล้มเลยนะครับ ผิวเหรียญนะครับเห็นไหมครับ ผิวเหรียญก็จะมีเส้นสายฝนนะครับ เส้นสายฝนเส้นวงเดือนกลมๆนะครับ เห็นไหมครับ เส้นวงเดือนนะครับ คมนะครับ ตัวหนังสือ เป็นสันเป็นแท่งชัดเจนนะครับ คมชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ เส้นวงเดือนนะครับ คมชัดนะครับ ตัวหนังสือนะครับ จะเป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ ตัวหนังสือนะครับ เส้นวงเดือน เส้นสายฝนบนเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ จากหัวไหล่หลวงพ่อวิ่งตัดพอพานนะครับ เห็นไหมครับ ต้องคมชัดอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เส้นสายฝน ต่อมานะครับ บริเวณองค์พระนะครับ บริเวณองค์พระนะครับหน้าตานะครับ ลึกชัดนะครับเป็นสันมีมิตินะครับ แต่เหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับคือ เหรียญรุ่นนี้จะบุกจะบี้นะครับส่วนใหญ่ที่บี้นะครับจะบี้มาจากในบล็อกนะครับไม่ได้มาเป็นข้างนอกนะครับ แต่รายละเอียดนะครับใบหู ดวงตาหน้าตานะครับคมชัดนะครับ ริ้วจีวรคมชัดนะครับ สังกตินะครับจะมีเส้นสายฝน วิ่งในสังกตินะครับคมๆชัดๆเลยนะครับ เห็นไหมครับมิติความลึกของพระนะครับจะคมชัดมากเลยนะครับ บริเวณขาหลวงพ่อนะครับถ้าเราส่องเหรียญไปนะครับ จะมีเส้นสายฝนวิ่งอยู่เลยนะครับเดี๋ยวส่องให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ใบดวงตานะครับลึกนะครับ มีมิติเลยนะครับคมลึกเลยนะครับ เส้นจีวรนะครับ คมชัดนะครับเป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับแล้วก็เห็นไหมครับบริเวณสังกติเหมือนที่บอกไปนะครับ สังกติเห็นไหมครับจะมีเส้นสายฝนคมๆวิ่งด้านในเลยนะครับ เห็นไหมครับในหัวเข่านะครับบริเวณขาท่านนะครับ พื้นจะมีเส้นสายฝนนะครับวิ่งนะครับ ซึ่งจะแตกต่างของปลอมนะครับของปลอมนะครับ พื้นเหรียญนะครับจะเบลอนะครับพื้นเหรียญจะเบลอนะครับ เส้นสายฝนเหมือนที่สองให้ดูเห็นไหมครับตะแคงดูกับไฟนะครับ เส้นสายฝนเส้นวงเดือนนะครับจะคมมากซึ่งของปลอมจะส่วนใหญ่จะมีเหมือนกันนะครับ แต่จะถอดไม่ค่อยติดนะครับจะไม่คมอย่างนี้นะครับ ต่อมาเมื่อพิจารณาด้านหน้าแล้วนะครับพลิกมาด้านหลังครับ ด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อคล้ายนะครับ เบสิกพระเหรียญทั่วไปเลยนะครับคือ ผิวเหรียญนะครับ จะต้องตึงนะครับไม่บวมนะครับ เส้นตัวหนังสือนะครับ คมนะครับเป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับ คมเป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับและ เหรียญด้านหลังนี้ครับจะเป็นวงเดือนนะครับวงเดือนเส้นนะครับจะต้องคมชัดนะครับ เห็นไหมครับ เส้นวงเดือนจะคมชัดเลยนะครับ ของแท้ต้องคมอย่างนี้เลยนะครับ เส้นวงเดือน แล้วตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือนะครับจะคมนะครับ นะครับ ตัวหนังสือจะคมนะครับ เป็นสันเป็นแท่งนะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ เส้นนะครับ จะมีเส้นวิ่งตัดนะครับ เส้นนี้นะครับ และเส้นนี้นะครับ จะต้องคมชัดมากๆเลยนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เส้นที่พอพานนะครับ จาก ขาหลวงพ่อตัดลงมานะครับ จะคมชัดเลยนะครับ ต่อมานะครับ ลงลักษณะองค์พระนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ จะลึกคมชัดมีมิตินะครับ ดวงตา เม็ดตานี่ครับ เป็นเม็ดกลมเป็นเม็ดเลยนะครับ แล้วก็ ริ้วจีวรนะครับ จะไม่ตื้นนะครับ จะเป็นสัน เป็นแท่งนิ้วเท้านะครับ เป็นสันเป็นแท่งเลยนะครับ เห็นไหมครับ ดวงตาลึกนะครับ มีเม็ดตานะครับ มีความเป็นมิตินะครับ ริ้วจีวรนะครับ เห็นไหมครับ ริ้วจีวรนะครับ จะลึก คมมากนะครับ เห็นไหมครับ นิ้วเท้าหลวงพ่อร่องนิ้วเท้าครับ ลึกและคมนะครับ ขอบเหรียญนะครับ ขอบเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ คมชัดนะครับ เป็นสันนะครับ ต่อมานะครับ จุดสำคัญของเหรียญรุ่นนี้ที่เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ คือหูเหรียญครับ เมื่อเราดูองค์ประกอบต่างๆ อย่างอื่นของเหรียญเรียบร้อยนะครับ หูเหรียญรุ่นนี้สำคัญมากนะครับ เพราะเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับ หูเหรียญจะมีบานะครับมีบาและบริเวณตรงนี้นะครับ จะเป็นซอกหลืบลงไปนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับ หูเหรียญจะเป็นบานะครับแล้วจะมี ซอกหลืบลงไปเป็นช่องนี้นิดนึงนะครับ และบริเวณ ส่วนนี้ของหูเหรียญนะครับ จะเป็นติ่งเกินออกมานะครับพวกติ่งตัวนี้เกิดจากตัวตัดนะครับ จะต้องมีทุกเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ สักครู่นะครับ เห็นไหมครับ หูเหรียญนะครับจะเป็นบาร์นะครับ หูเหรียญจะเป็นบาร์นะครับ แล้วจะเป็นช่อง เป็นหลืบเข้าไปนิดนึงนะครับ หูเหรียญนะครับจะเป็นบาร์แล้วก็จะมีช่องหลืบลงไปใน บริเวณข้างนี้นิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็นติ่งจะเป็นแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ ของปลอมจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ ของปลอมถึงจะมีบาร์แต่ ก็จะไม่เหมือนนะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นหลืบลงไปขอบเหรียญนิดนะครับ แล้วบริเวณด้านข้างนั้นจะเป็นติ่งนะครับ และสำคัญนะครับคือรอยเจาะหูเหรียญนะครับ รอยเจาะหูเหรียญจะไม่กว้างนะครับ จะไม่กว้างมากนะครับ แล้วพอเจาะหูเหรียญมานะครับ รอยปิ้นหูเหรียญนะครับ ปิ้นตั้งนะครับ บางๆเป็นธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับ ปิ้นตั้งบางๆเป็นธรรมชาตินะครับ รุ่นนี้นะครับเราเจาะหูเหรียญนะครับ ห้ามปิ้นขึ้นมาเป็นตอนะครับถ้าเป็นตอไม่ได้ครับ เห็นไหมครับหูเหรียญจะปิ้นตั้งนะครับแล้วก็บางนะครับ ต่อมานะครับเมื่อพิจารณาด้านหน้าด้านหลังหูเหรียญเสร็จแล้วนะครับต่อมาดูตัวตัดนะครับ ตัวตัดจะเป็นตัวตัดยุค หลัง 2500 นะครับ เห็นไหมครับ จากตัดมาครึ่งหนึ่งแล้วก็ขาดนะครับ กินครึ่งหนึ่งแล้วขาดนะครับ นี่นะครับ ต่อมานะครับ เราจะดูนะครับ จะมีร่องตรง2นาฬิกานะครับ นับมาที่2นาฬิกานะครับ จะมีร่องนะครับ เห็นไหมครับ จะมีร่องร่องนี้นะครับ จะมีร่องร่องนี้นะครับ ที่2นาฬิกานะครับ แล้วก็อีกที่หนึ่งนะครับ เว้น บาหูเหรียญนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ จะมีร่องร่องหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ที่บ่าหูเหรียญนะครับ ฝั่งซ้ายของเรานะครับ บ่าหูเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ ด้านขวานะครับ ประมาณ2นาฬิกานะครับ2นาฬิกานะครับ จะมีร่องร่องหนึ่งครับ เห็นไหมครับ จากที่บอกมานะครับ แค่นี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ก็จะสามารถ แยกแยะ แท้เก๊ได้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะครับ จะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปขอช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ